คือเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันพรรคเพื่อไทยเขาไป เขาใช้คำว่าอะไรแอลเหนือแอลเหนือ
แอวเหนือ
ผมแหม
เดี๋ยวให้พูดภาษาเหนือ อู้คำเมืองเลยคุณอุชัย
ผมก็คนเหนือซะด้วยสินะครับพรรคเพื่อไทยไปเหนือครับจัดกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยนะครับที่จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่ห้าใช่ไหมครับตามเป้าหมายนำไปสู่การชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ ระดมพลคนเจียงไฮ้เพื่อไทยมาเหนือสุดอันนี้เป็นชื่อกิจกรรมของเขานะคะ
ครับ
ก็นี่แหละค่ะทันทีที่แกนนำเขาไปลงพื้นที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงคนมารอให้การต้อนรับใส่เสื้อสีแดงนำพวงมาลัยดอกกุหลาบมาต้อนรับอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะนอกจากคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณนุ้งอิงแพทองธารวันนี้ควงพี่ชายไปด้วยเมื่อวานนี้คุณโอ๊คแพทองธารพานทองแท้ก็ไปนะคะ
ครับ
คุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออันนี้ก็ลงพื้นที่ไปเปิดตัวผู้สมัครเชียงรายเจ็ดเขตจากแปดเขตเหมือนกันค่ะ สามเขตเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมแต่ว่าอีกห้าเขตเป็นว่าที่ผู้สมัครสสคนใหม่นะคะส่วนใหญ่ก็เป็นทายาทนักการเมืองอดีตสว เวทีเริ่มต้นด้วยการปราศัยของว่าที่ผู้สมัครนี่แหละค่ะก็เน้นประชาชนให้รับรู้นโยบายต่างๆรวมถึงผลงานของอดีตนายกรัฐมนตรีสองคนก็คือคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
ครับ
ที่ทำงานมาแล้วก็ไปพุ่งเป้าเน้นถึงความผิดพลาดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะที่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ
อืม
คุณหมอชลน่านบอกว่า บนเวทีเนี่ยย้ำว่าต้องได้สสยกจังหวัดนะ เป้าหมายแลนสไลด์ต้องให้ได้ให้เข้าไปเป็นรัฐบาลให้ได้เพื่อที่จะเอาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนกลับคืนมา หากแลนสไลด์ได้ก็ต้องอยู่ที่กับพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะที่จะให้การสนับสนุนเลือกเพื่อไทยทั้งจังหวัด แล้วก็ฝากว่าที่ผู้สมัครของพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่ายังชี้แจงกับประชาชนเรื่องของกติกานะเรื่องสูตรสูตรคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยจะชนะแลนสไลด์นะคะ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมันก็ถึงที่สุดแล้วนะครับผูกพันทุกองค์กรเราก็ยอมรับในคำวินิจฉัยนั้นนะครับ เราไม่เคยเกี่ยงครับว่าวิธีการไหนนะครับ ไม่เคยเกี่ยงจะเป็นร้อยหรือห้าร้อยนะครับเราสู้ได้ โดยเฉพาะกติกาที่เขาคิดแปลกๆห้าร้อยเนี่ยนะครับเรามั่นใจมากกว่ากติการ้อยอีก
แต่ความเคลื่อนไหวที่อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจก็คือคุณอุ๊งอิ๊งครับคุณแพทองธารมีความเป็นนักการเมืองมากขึ้นทุกทีเหมือนคุณพ่อนะฮะ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยระบุว่าต้องการเสียงสนับสนุนจากประชาชนนะครับแน่นอนเป้าหมายคือแลนสไลด์คุณอุ๊งอิ๊งพยายามเน้นย้ำเรื่องนี้มาตลอดที่สำคัญคือที่ผมบอกว่ามีความเป็นนักการเมืองมากขึ้นทุกทีตอนนี้เริ่มมีการรับปากแล้วรับปากประชาชนในพื้นที่บอกว่าถ้าได้ไปเป็นรัฐบาลจะทำตามนโยบายจะขับเคลื่อนแก้ปัญหาทำงานเชิงรุกภายในหกเดือนมั่นใจว่าหนึ่งปีแรกปัญหาหลักใหญ่ถูกแก้ไขหมดนะครับเชื่อว่าประชาชนรอการเลือกตั้งมากทีนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังมีคำถามสำคัญในเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับคำถามนี้พุ่งตรงไปที่คุณอุ๊งอิ๊งสุดท้ายแล้วคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารสายเลือดชินวัตรจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าฟังคำตอบครับ
มีอยู่ในใจหรือยังคะว่าอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เป็นคำถามยอดฮิตทุกเวทีปราศรัย
ที่ทุกคนจะต้องถามต้องถามเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะจะถึงวันนั้น
เชิญถามได้เรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าที่มันจะมีรายชื่ออิงออกไปค่ะ
ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนไง
ค่ะ
คือตอนนี้คือ เริ่มที่จะแบบ มองเห็นแล้วค่ะว่าจะต้องขึ้นขึ้นมาเป็นแคนดิเดตแล้วเพื่อที่จะสู้กับ
อิงอิงอิงคิดจริงๆนะคะว่าคนที่เหมาะสมที่สุดกับคนที่ประชาชนไว้ใจที่สุดคนนั้นนั่นแหละที่จะเป็นคนที่จะนำพาประเทศเราไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะไม่ใช่ว่าทุกการเมืองจะส่งใครมาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ถูกคือประชาชนต้องเป็นคนเลือกนั่นคือกฎของประชาธิปไตยค่ะ
พลังของทางฝั่งนั้น
ถ้าประชาชนเลือกเนี่ย ที่ผ่านมาเราได้เห็นผลสำรวจผลโพลต่างๆที่ระบุคะแนนความนิยมคุณอุ๊งอิ๊งสูงแบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ยิ่งไปเทียบกับหัวหน้าพรรคหมอชลน่านศรีแก้วนะเพราะฉะนั้นถ้าทั้งสองท่านทั้งหัวหน้าพรรคเองหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเองกล่าวย้ำว่าขึ้นอยู่กับประชาชนเนี่ยมันมีนัยยะเหมือนกันแล้วหลายฝ่ายก็ฟันธงเขียนข่าวล่วงหน้าไปเลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตแน่นี่ฉากหลังบุคคลชินวัตรทั้งคู่นะครับคุณพ่อแล้วก็คุณคุณอาใช่ไหมคุณอายิ่งลักษณ์นะ
อืม อืม อ่า ใช่ค่ะบนเวทีก็มีพูดถึงคุณพ่อและคุณอาเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่บอกว่าพูดถึงเรื่องการกลับมาอีกแล้วแหละว่าตั้งใจจะกลับมาอยากให้แบบว่าไม่มีความขัดแย้งอะไรต่างๆและอยากให้อดทนอะไรต่างๆนะคะก็มีการพูดพูดกันถึงแล้วว่าถ้าเกิดจะกลับมาเนี่ยบางคนก็ต้องมองว่าต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ อ๋อ
แล้วในพื้นที่เชียงรายที่ไปเองจริงๆแล้วเนี่ยมีแปดเขตแต่อย่าลืมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยเขาแลนสไลด์ทั้งจังหวัดนะมีก้าวไกลสองที่นั่ง
อ๋อ
ดังนั้นเองเนี่ยก็เขตหนึ่งกับเขตหกเป็นของก้าวไกลและตอนนี้คือกักไว้หนึ่งเขตที่ยังไม่เปิดอยู่ระหว่างการพิจารณาก็คือเขตแปด
ครับ
ก็ต้องไปรอดูเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ถือเป็นสนามหนึ่งที่ต้องแข่งกันเองระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ